โอเค ตัวละครประกอบหนึ่งตัวที่ถือว่าเป็นที่จดจำของแฟนๆคนอ่านชินจังทุกๆท่านก็คงจะเป็นคุณป้าที่อาศัยอยู่ใกล้บ้านชินจังนะฮะหรือในชื่อที่เรารู้จักกันดีว่าคุณป้าข้างบ้านนั่นแหละนะโดยคุณป้าคนนี้ก็อาศัยอยู่ที่บริเวณนั้นก่อนที่ครอบครัวโนฮาร่าจะย้ายมาอยู่ในบ้านที่ปัจจุบันโดยซีนของคุณป้าที่เราเห็นบ่อยๆก็คงจะเป็นการเอาหนังสือเวียนมาให้มิซาเอะแล้วก็ต้องขอพูดถึงประวัติเล็กๆน้อยๆเท่าที่จะหาได้ของคุณป้าข้างบ้านนะฮะอย่างแรกก็คือชื่อและนามสกุลจริงของเธอซึ่งตอนแรกๆเนี่ยก็ไม่มีใครทราบหรอกว่าชื่ออะไรเพราะในเรื่องอ่ะก็ไม่มีใครเรียกชื่ออื่นนอกจากคุณป้าข้างบ้านเลยแถมตอนขึ้น end credit ของแต่ละตอนเนี่ยตรงส่วนที่เป็นชื่อคนพากย์เสียงอ่ะเขาก็ยังขึ้นคำว่าโทนาริโนโอบาซังที่แปลว่าคุณป้าข้างบ้านและแล้วเขาก็มาเฉลยว่าจริงๆแล้วอ่ะเธอมีนามสกุลว่าคิตาโมโตะคาดเดาว่าน่าจะเอามาจากเมืองคิตาโมโตะของจังหวัดไซตามะ setting หลักของเรื่องชินจังโดยตอนที่เฉลยเนี่ยก็จะเป็นตอนที่หลานชายของคุณป้าข้างบ้านที่มีชื่อว่าโรเบิร์ตมาเยือนญี่ปุ่นแล้วโรเบิร์ตก็ตามหาคุณป้าโดยบอกว่าตามหาคุณคิตาโมโตะอยู่จึงทำให้คนดูทุกคนรู้นามสกุลของคุณป้าตั้งแต่วันนั้นและในอนิเมะเนี่ยก็จะมีฉากที่ถ่ายหน้าบ้านให้เห็นเลยว่าเนี่ยบ้านนี้เป็นบ้านของนามสกุลคิตาโมโตะส่วนชื่อของคุณป้าเนี่ยไม่เคยมีการเปิดเผยนะฮะแต่จากที่ผมไปลองดูวิกิหรือพวกเว็บต่างๆของชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็บอกว่าชื่อของคุณป้าเนี่ยก็คือเรโกะโดยคาดเดาว่าน่าจะเอามาจากชื่อคนที่ให้เสียงคุณป้าข้างบ้านในฉบับภาษาญี่ปุ่นโดยเขามีชื่อว่าคุณซูซูกิเรโกะ
親子丼は鶏肉の皮を剥いで縦に2つに薄くそぎ切りにして。
สรุปก็คือชื่อนามสกุลของคุณป้าข้างบ้านก็คือคิตาโมโตะเรโกะนั่นเองแต่จะอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยครอบครัวโนฮาร่าก็ไม่เคยเรียกเขาว่าคุณคิตาโมโตะเลยสักครั้งเดียวอ่ะแล้วไหนๆก็พูดถึงโรเบิร์ตแล้วก็มาพูดถึงโรเบิร์ตต่อเลยละกันโรเบิร์ตแม็กกายเป็นหลานชายของคุณป้าข้างบ้านเป็นลูกชายของพี่สาวคุณป้าที่แต่งงานกับคนอเมริกันอาศัยอยู่ที่อเมริกาโดยปกติแล้วอ่ะโรเบิร์ตก็จะอาศัยอยู่ที่อเมริกาก็จริงแต่บางทีอ่ะเขาก็มาอาศัยอยู่ที่บ้านของคุณป้าคิตาโมโตะด้วยโดยตอนแรกที่เขาปรากฏตัวขึ้นมาคิดว่าหลายๆท่านคงจำได้แหละที่โรเบิร์ตมาตามหาคุณป้าแล้วก็พูดได้แต่ภาษาอังกฤษคนญี่ปุ่นก็กลัววิ่งหนีกันหมดก็มีแต่เจ้าหัวมันชินจังคนเดียวนี่แหละที่ฟังไม่ออกหรอกแต่ก็ไหลตามน้ำมั่วซั่วเละเทะจนสุดท้ายก็ได้มาเจอกันจนได้และชินจังอ่ะจะเรียกโรเบิร์ตในเวอร์ชันแปลไทยก็เรียกโรเบิร์ตปกตินั่นแหละแต่ในภาษาญี่ปุ่นอ่ะชินจังจะเรียกเขาว่าเบรุโตะคุงคือตัดคำว่าโรออกไปเลยส่วนโรเบิร์ตจะเรียกชินโนสุเกะว่าชิงโนสุเกะสำหรับโรเบิร์ตคุงเนี่ยนะฮะช่วงแรกๆก็ยังพูดญี่ปุ่นไม่ได้
あの、僕全然日本語わからないんですが。
แต่ก็เป็นคนที่สนใจในประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้ว แล้วก็มาเจอ culture shock ของญี่ปุ่นเยอะแยะมากมาย โดยผ่านการแนะนำอันแปลกประหลาดของชินจัง อย่างเช่นท่ามนุษย์ต่างดาวครึ่งก้นเอ่ยแต่เขาก็ทำให้ตัวละครตัวนี้ออกมาเป็นแบบพวกฝรั่งที่มีความ positive แล้วก็ over acting หน่อยๆ คือจะแบบตื่นตาตื่นใจกับวัฒนธรรมต่างๆของญี่ปุ่นอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่ามันจะเป็นแบบไหนก็ตาม แถมด้วยความที่เป็นชินจังแนะนำก็เลยมั่วอยู่หลายอันเช่นกัน และเมื่อโรเบิร์ตอยู่ญี่ปุ่นได้สักพัก โรเบิร์ตก็ไปเป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนสอนภาษาแห่งหนึ่ง รวมถึงยังเคยสนใจเคนโดวิชาการต่อสู้ของญี่ปุ่น แล้วก็ไปขอฝึกเรียนกับเคนตะมุซาชิโนะด้วย แถมเขายังเคยตกหลุมรักพี่นานาโกะด้วยนะ แต่พอเขารู้ว่าเป็นผู้หญิงของชินจังแล้วเนี่ย โรเบิร์ตก็พูดว่าลูกผู้ชายที่ดีเขาไม่ยุ่งกับแฟนเพื่อนหรอกนะงอ และนอกจากโรเบิร์ตแล้วนะฮะน้องสาวของคุณป้าข้างบ้านก็ไปแต่งงานกับคนฝรั่งเศสและมีลูกสาวที่มีชื่อว่าเอม่าด้วยแล้วก็มาที่ญี่ปุ่นเช่นกันนี่แหละแต่เอม่าก็พูดอังกฤษไม่ได้โรเบิร์ตก็พูดฝรั่งเศสไม่ได้แต่คุณป้าข้างบ้านเนี่ยแกพูดได้ทั้งญี่ปุ่นอังกฤษและฝรั่งเศสเลยก็เลยเป็นล่ามให้ทั้งสองคนเวลาคุยกันเรียกว่าดูภายนอกไม่ออกเลยนะฮะว่าคุณป้าข้างบ้านเนี่ยมีความสามารถทางภาษาที่ไม่ธรรมดาเลยและนอกจากหลานชายหลานสาวแล้วเนี่ยคุณป้าก็มีครอบครัวตัวเองแล้วเช่นกันนะมีอนิเมะตอนหนึ่งที่ชินจังกำลังไปบ้านคุณป้าแล้วก็ได้ยินเขากำลังโทรศัพท์อยู่แล้วพูดอะไรเกี่ยวกับสามีลูกสาวตัวเองนี่แหละก็ทำให้รู้ว่าคุณป้ามีลูกสาวแล้วแล้วก็แต่งงานแล้วด้วยส่วนสามีของคุณป้าข้างบ้านนั้นหรือจะเรียกว่าคุณลุงข้างบ้านก็เคยโผล่มาแค่แขนกับเสียงคือรู้สึกคนอ่านและครอบครัวโนฮาร่าจะไม่เคยเห็นหน้าตาเลยมั้งลึกลับพอๆกับพ่อแม่โบจังนั่นแหละจนทำให้มีอยู่ตอนหนึ่งในอนิเมะที่มีชื่อว่าโทนาริโนโอจิซังโนคาโอกามิไตโซที่ครอบครัวโนฮาร่าพยายามจะไปดูหน้าตาที่แท้จริงของคุณลุงข้างบ้านให้ได้แต่เนื่องจากสามีของคุณป้าข้างบ้านเขาเป็นประธานของคณะกรรมการชุมชนก็เลยยุ่งไม่ค่อยอยู่บ้านมากนะจึงทำให้ครอบครัวโนฮาร่าก็ล้มเหลวในการที่จะได้เห็นหน้าตาและถ้าเกิดชินจังไม่เคยเห็นเนี่ยคนอ่านอย่างเราก็อย่าหวังจะได้เห็นเลยนะส่วนอันนี้ไม่ใช่ข้อมูลสำคัญแต่อยากบอกก็คือในชินจัง The Movie ภาคผจญภัยอาณาจักรสัตว์คาสึคาเบะคือคนทั้งเมืองอาจจะกลายเป็นสัตว์คุณป้าข้างบ้านเนี่ยก็จะกลายเป็นฮิปโปส่วนตอนพิเศษที่ชื่อว่าโอลาวา Lion King เดคิงดาโซคุณป้าจะกลายเป็นแรดแทนทีนี้ก็มีอยู่คำถามหนึ่งที่ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนไทยทั้งคนญี่ปุ่นก็สงสัยและอยากรู้กันก็คืออะไรที่ติดอยู่บนข้างคิ้วข้างขวาของคุณป้าข้างบ้านบางคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นบาดแผลอะไรสักอย่างด้วยซ้ำและจากที่ผมไปลองวิจัยมาจากGoogle นะก็พบว่ามันเป็นไอเทมที่โผล่มาบ่อยๆเลยในการ์ตูนยุคโชวะซึ่งมันก็คือแผ่นประคบกอเอียะแก้ปวดโน่นนี่นั่นแหละคือเอาไปแปะบริเวณเส้นเลือดจะช่วยทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นแล้วก็หายปวดหัวโดยบริเวณที่แปะตรงนั้นน่ะก็เป็นสาเหตุมาจากไหล่แข็งนั่นเองและการแปะแบบนี้นะฮะคนญี่ปุ่นสมัยก่อนทำกันเยอะแต่ยุคปัจจุบันน่ะผมเองก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันก็เลยไม่รู้ว่าเหล่าคนแก่ๆเนี่ยที่อาศัยอยู่ตามบ้านนะเขายังแปะกันอยู่ไหมหรือมีอะไรบางอย่างทดแทนแล้วแต่จากที่ลองไปหาข้อมูลแล้วก็สอบถามมาเนี่ยเขาบอกว่ายุคนี้ไม่แปะกันแล้วแต่มันกลายเป็นแฟชั่นของพวกสาวแกวแทนแถมบางพื้นที่ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังเคยมีความเชื่อกันว่าถ้าเอาอะไรบางอย่างมาแปะแถวๆขมับเนี่ยจะช่วยทำให้หายปวดหัวบางคนก็เอาเหรียญ10 เยนมาแปะบ้างเอาบ๊วยมาแปะบ้างและอื่นๆตามความเชื่อของคนสมัยก่อนที่จะหาอะไรมากดแถวๆขมับนะและถ้าเกิดจะพูดถึงบทบาทในการ์ตูนของคุณป้าข้างบ้านที่เราเห็นบ่อยๆก็คือคุณป้าข้างบ้านเนี่ยเขามักจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่มาเห็นอะไรที่ชวนเข้าใจผิดของครอบครัวโนฮาร่าบ่อยที่สุดแล้วเช่นคุณป้าเนี่ยเธอมักจะเป็นคนที่เห็นมิซาเอะแต่งตัวคอสเพลย์เป็นสาวน้อยม.ปลายบ้างเป็นมนุษย์ดัดแปลงบ้างก็คือมิซาเอะกำลังเล่นกับชินจังนั่นแหละแล้วคุณป้าก็เอาหนังสือเวียนมาส่งมิซาเอะก็ลืมดูสภาพตัวเองก็ออกไปหาคุณป้าทั้งสภาพแบบนั้นทำให้คุณป้าข้างบ้านน่ะมีเรื่องไปเมาส์กับคนอื่นๆเพิ่มขึ้นซึ่งเรื่องเมาส์ชาวบ้านเรื่องซุบซิบนินทา gossip อะไรพวกนี้ดูจะเป็นสิ่งที่คุณป้าข้างบ้านถนัดถนีเป็นอย่างมากโดยเคยมีคนจับเวลาเฉลี่ยที่คุณป้าข้างบ้านเมาส์กับคนอื่นน่ะก็อยู่ที่ราวๆ 2-3 ชั่วโมงต่อครั้งเลยทีเดียวบางทีก็มันจัดล่อไปถึงเย็นเลยก็มีซึ่งอะไรแบบนี้ก็มีอยู่ในมิซาเอะเช่นกัน มีหลายครั้งเลยที่คุณป้าข้างบ้านพยายามหลอกถามชินจังถึงความลับในบ้านโนฮาร่าว่าแบบเฮ้ยฮิโรชิกับมิซาเอะแอบทำอะไรกันบ้างจ๊ะหรือเวลาเห็นบ้านโนฮาร่ามีอะไรประหลาดๆเนี่ยก็ชอบจดใส่กระดาษแล้วก็อย่างที่รู้กันว่าคุณป้าข้างบ้านเนี่ยชอบเมาส์ชอบนินทาชาวบ้านมากแล้วก็เธอนี่แหละที่เป็นคนเอาเรื่องของครอบครัวโนฮาร่าไปเมาให้คนรอบๆบริเวณนั้นรู้มีอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะที่ฮิโรชิเป็นริดสีดวงก็อายดิใครจะอยากให้คนอื่นรู้แหละว่าเป็นริดสีดวงแต่พอคุณป้าข้างบ้านน่ะแอบไปเห็นมิซาเอะไปซื้อยารักษาริดสีดวงมาก็ทำให้คนในละแวกนั้นน่ะรู้กันหมดว่าด่าของฮิโรชิเป็นอะไรแต่ถึงคุณป้าจะขี้เมาแล้วก็สอใส่เกือกเรื่องชาวบ้านแต่ก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีกว่าเพื่อนบ้านที่หน้าด้านอย่างครอบครัวฮาโตกายะชัดเจนและคุณป้าคิตาโมโตะเนี่ยก็เป็นคนดีที่ห่วงใยครอบครัวโนฮาร่าจริงๆอย่างตอนที่บ้านโนฮาร่าระเบิดแล้วก็ต้องทำให้ย้ายไปอยู่ที่แฟลตรูหนูชั่วคราวคุณป้าข้างบ้านนี่แหละก็เป็นคนที่คอยเลี้ยงดูชิโร่ให้เพราะที่แฟลตเขาไม่ให้เลี้ยงสัตว์นะหรือในตอนที่มิซาเอะกับฮิโรชิเผลอไปกินของหมดอายุในตู้เย็นทำให้ทั้งคู่ต้องเข้าโรงพยาบาลครอบครัวโนฮาร่าก็ฝากวานให้คุณป้าข้างบ้านนี่แหละเป็นคนดูแลทั้งชินจังและก็ชิโร่ให้แล้วก็มีอีกหลายๆครั้งเลยที่แบบมิซาเอะมีธุระเช่นต้องเอาเอกสารที่ลืมของฮิโรชิไปให้ที่บริษัทหรือวิ่งไปซื้อของเซลล์อะไรต่างๆพวกนี้มิซาเอะก็จะต้องฝากให้คุณป้าข้างบ้านดูให้ทั้งชินจังเอยฮิมาวาริเอยแล้วก็ยังรวมไปถึงเจ้าขาวด้วยเรียกว่าถึงเป็นตัวประกอบที่ไม่ได้มีบทเยอะแต่สิ่งที่คุณป้าทำให้ครอบครัวโนฮาร่าเนี่ยสำคัญกับครอบครัวโนฮาร่ามากจริงๆพูดได้ว่าครอบครัวโนฮาร่าและครอบครัวคิตาโมโตะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันคือถึงจะมีเรื่องนินทาอะไรกันบ้างเนี่ยแต่ก็ไม่เคยมีสิ่งที่คุณป้าข้างบ้านหรือครอบครัวโนฮาร่าโกรธใส่กันเลยช่างแตกต่างกับครอบครัวโยชิรินและก็มิจิซะเหลือเกินโอเคครับเรื่องราวของคุณป้าข้างบ้านก็คงมีประมาณนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยสวัสดีครับ